大家好 สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปก่อนๆ เราได้รู้จักกับวรรณยุกต์ของภาษาจีนกลางทั้ง 4 เสียงไปแล้ว ในคลิปนี้ก็ถึงเวลาที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับวรรณยุกต์เสียงเบา ที่ผ่านมาพินอินแต่ละพยางค์ที่เราได้ฝึกออกเสียงไป จะมีเครื่องหมายวรรณยุกต์กำกับ บอกให้เรารู้ว่าต้องออกเสียงสูงต่ำแบบไหน แต่เราอาจจะได้เจอพยางค์ที่เขียนด้วยพินอินพยัญชนะกับสระ แต่ไม่มีเครื่องหมายวรรณยุกต์กำกับก็ได้ พยางค์เหล่านั้นก็คือพยางค์ที่ต้องออกเสียงแบบวรรณยุกต์เสียงเบานั่นเอง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ จะเห็นว่าคำเหล่านี้พยางค์ที่ 1 กับพยางค์ที่ 2 คืออักษรตัวเดียวกัน แต่เมื่ออ่านออกเสียงพยางค์ที่ 2 ต้องออกเสียงแบบวรรณยุกต์เสียงเบา คือจะออกเสียงเบาและสั้นลง เสียงอาจจะลงต่ำหรือขึ้นสูง แบบนี้ค่ะ 妈妈
爷爷，奶奶，爸爸。
เสียงจะลงต่ำหรือขึ้นสูงก็ขึ้นอยู่กับวรรณยุกต์ของพยางค์ก่อนหน้าค่ะ ดังนั้นวรรณยุกต์เสียงเบาจึงแบ่งได้เป็นสองแบบ คือ แบบเสียงต่ำกับแบบเสียงสูงค่ะ ถ้าพยางค์ก่อนหน้าเป็นคำที่มีวรรณยุกต์เสียง 1 2 หรือ 4 พยางค์หลังที่ออกเสียงเบาจะออกเป็นเสียงต่ำ บางตำราบอกว่าเสียงต่ำที่ว่ามีทั้งเสียงระดับ 1 ถ้าพยางค์หน้าออกเสียง 4 และระดับ 2 ถ้าพยางค์ข้างหน้าเป็นเสียง 1 หรือให้ออกเป็นระดับ 3 ถ้าพยางค์ข้างหน้าเป็นเสียง 2 แต่เกาลัดคลับขอแนะนำว่าให้เราออกเป็นเสียงเอกในภาษาไทยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนถ้าพยางค์ก่อนหน้ามีวรรณยุกต์เสียง 3 พยางค์หลังที่ออกเสียงเบาก็จะออกเป็นเสียงสูงค่ะ ซึ่งก็คือเสียงประมาณเสียงตรีในภาษาไทย สรุปคือวรรณยุกต์เสียงเบามีสองแบบคือ 1. เสียงต่ำออกเสียงแบบเสียงเอกของไทย 2. เสียงสูงออกเสียงแบบเสียงตรีของไทย มาฝึกออกเสียงกันค่ะ เริ่มจากแบบเสียงต่ำก่อน ลองออกเสียงตามนะคะ 妈妈
爷爷，爸爸。
妈妈แปลว่าแม่ เยเย่แปลว่าปู่
爸爸
แปลว่าพ่อ
马也爸
ออกเสียงเป็นเสียงเอก แต่ออกเสียงให้เบาและสั้นหน่อย ต่อไปลองออกเสียงวรรณยุกต์เสียงเบาแบบเสียงสูงดูบ้าง
奶奶
你的
我的
奶奶แปลว่าย่า
你的
แปลว่าของเธอ อธิบายไวยากรณ์กันนิดนึงค่ะ คำว่าเธอ ภาษาจีนคือหนี่ แต่คำว่าของเธอ ภาษาจีนจะพูดว่าหนี่เตะ ไม่ใช่เตะหนี่ คือจะเอาคำแสดงความเป็นเจ้าของวางไว้ข้างหลัง ลำดับคำจะสลับกับภาษาไทย กลายเป็นหนี่เตะ แปลว่าของเธอ และเตะคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนี้ ก็จะออกเสียงเป็นเสียงเบาเสมอ ดังเช่นคำว่าของฉัน ก็พูดว่า
我的
我แปลว่าฉัน ยังจำกันได้ไหมคะ ส่วนเตะก็ออกเป็นเสียงเบาเหมือนหนี่เตะ
我的你的
ของฉัน ของเธอ ทั้งในและเตะที่เป็นวรรณยุกต์เสียงเบา เมื่อเราออกเสียงเป็นเสียงตรีของไทยที่เบาและสั้นหน่อย
ก็จะได้วรรณยุกต์เสียงเบา
ที่เป็นแบบเสียงสูงแล้วค่ะ คราวนี้ลองฝึกออกเสียงวรรณยุกต์เสียงเบาโดยพูดวลีที่ยาวขึ้นกันค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าพ่อของฉัน แม่ของฉัน ปู่ของฉัน ย่าของฉัน ในภาษาจีน เราต้องเอาคำว่าของฉันขึ้นก่อน แล้วตามด้วยคนที่เราจะพูดถึง เช่น
我的
爸爸ก็จะหมายถึงพ่อของฉัน นั่นคือภาษาจีนจะเอาคำขยายไว้ข้างหน้า พ่อของใคร พ่อของฉัน ก็เลยต้องเอาคำว่าของฉันไว้ข้างหน้า เอามาขยายคำว่าพ่อ เลยต้องพูดว่า ของฉัน พ่อ ซึ่งจะสลับกับภาษาไทยใช่ไหมคะ มาลองฝึกพูดวลีเหล่านี้ให้คุ้นชินกันมากขึ้น และฝึกออกเสียงวรรณยุกต์เสียงเบาไปในตัวค่ะ ออกเสียงตามนะคะ เริ่มจาก พ่อของฉัน
我的
爸爸แม่ของฉัน
我的
妈妈。
ปู่ของฉัน 我的爷爷。ย่าของฉัน 我的奶奶。ต่อไปลองพูดถึงพ่อของเพื่อนกันบ้าง พ่อของเธอ 你的爸爸。แม่ของเธอ 你的妈妈。ปู่ของเธอ 你的爷爷。ย่าของเธอ 你的奶奶。วลีสั้นๆแค่นี้อาจจะยังง่ายไป ลองที่ยาวขึ้นสักหน่อยไหมคะ 你的爸爸妈妈爷爷奶奶。ลองพูดให้เร็วขึ้นอีกนิด 你的爸爸妈妈爷爷奶奶。你的爸爸妈妈爷爷奶奶。你的爸爸妈妈爷爷奶奶。ฟังดูเหมือนเรากำลังแรปอยู่เลยนะคะ โย่โย่นี่ก็คือวรรณยุกต์เสียงเบาของภาษาจีนค่ะ เบาและสั้นกว่าเสียงวรรณยุกต์ปกติ ป้าปะ มาม่า เยเย่ เป็นวรรณยุกต์เสียงเบาแบบเสียงต่ำ เพราะพยางค์ด้านหน้าเป็นวรรณยุกต์เสียง1 2 และ 4 ส่วนไหนนะ 你的 เป็นวรรณยุกต์เสียงเบาแบบเสียงสูง เพราะพยางค์ด้านหน้าเป็นวรรณยุกต์เสียง3ค่ะ เราได้รู้จักวรรณยุกต์ทั้งหมดของจีนกันไปแล้ว ทั้งเสียง1 เสียง2 เสียง3 เสียง4 และเสียงเบา หลังจากนี้เราจะไปต่อกันที่พยัญชนะแล้วนะคะ พินอินพยัญชนะมีอะไรบ้าง ออกเสียงอย่างไร เหมือนหรือต่างกับภาษาไทย ไว้คุยกันต่อคลิปหน้าค่ะ 再见。